ก็สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับตอนนี้เราก็ยังอยู่กับ iPhone 7 Plus ครับผมในครั้งนี้นะครับผมจะมาลองเล่นเกมลอง test เกมให้เพื่อนๆดูกันนะครับคิวครั้งนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวเกม Free Fire เนาะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าเฮ้ย feeling ในการเล่นของเขาเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับณกลางปี 2021 นะครับสำหรับตัวเกม Free Fire เนาะผมใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตจากซิมนะครับเป็นโปร100 เมกไม่ลด speed พร้อมแล้วก็มาลุยกันเลยครับตัวเกม ROV ตัวเกม PUBG Mobile นะครับทำไว้แล้วเพื่อนๆที่สนใจย้อนดูคลิปก่อนหน้านี้ได้เลยนะครับผม test ไว้ให้เรียบร้อยแล้วในครั้งนี้ก็จะเป็นคิวตัวเกม Free Fire ครับผม เสียงเนี่ยผมปิดเสียงไว้ก่อนนะเพราะว่าตัวดนตรีของเขาเนี่ยมันมีลิขสิทธิ์นะครับผมก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงไปเคลมลิขสิทธิ์กันเนาะทั้งๆที่มันอยู่ในเกม <laughs> ก็โอเคเข้าเกมเร็วมากๆเลยนะครับตัวตั้งค่าของเขาการแสดงผลและกราฟิกก็กราฟิกเนี่ยระดับสูงนะครับความคมชัดก็มีขั้นสูงให้เลือก Shadow ก็มีให้เปิดนะครับ frame rate ผมก็เลือกขั้นสูงตรงนี้เนี่ยฟิลเตอร์ผมเลือกเป็นสีสันสดใสนะครับก็คือปรับได้ทุกอย่างที่มีให้ปรับเลยนะครับในเรื่องการเล่นเกม Free Fire เนี่ยเลือกเป็นโหมดทีมแล้วกันพร้อมแล้วเริ่มเกมเลย เรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ iPhone 7 Plus นะครับก็เปิดตัวมาตั้งแต่ปลายปี 2059 เนาะก็ประมาณ 2559 นะครับก็ประมาณ4 ปี 5 ปีแล้วล่ะก็ถือว่าเป็นแบบสมาร์ทโฟนอีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับที่เปิดตัวมานานมากๆเลยแต่ว่าในท้องตลาดเนี่ยหลายๆคนหลายๆท่านก็ยังให้ความสนใจนะเพราะว่า ถ้าพูดถึงในเรื่องของการใช้งานทั่วไปนะเอาตรงๆเลยนะครับก็คือยังใช้ได้แบบสบายปกติเลยนะครับในเรื่องการเล่นเกมเราเป็นยังไงบ้าง ROV PUBG เล่นได้สบายๆเลยครับเฮ้ยนี่เป็นมือถือที่แบบ ว่ะเปิดตัวมาตั้ง 4-5 ปีแล้วนะเขายังทำออกมาได้แบบสบายเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นจุดเด่นแล้วก็เอกลักษณ์ของเขาจริงนะครับสำหรับแบรนด์ iPhone เนาะเขาทำออกมานะครับก็น่าจะถูกอกถูกใจสำหรับเพื่อนๆที่แบบชอบใช้มือถือนานไม่อยากเปลี่ยนอย่างเงี้ยครับแล้วคนที่ไม่ได้เล่นเกมเอาไว้แบบเฮ้ยดู YouTube เล่น LINE เล่น Facebook เนี่ยโอ้โหใช้ไปเหอะครับใช้จนแบบคุณเบื่อเองอะครับ อะไรประมาณนี้ เครื่องบินของเราเป็นไงบ้างโอ้โหสีสวยมากครับสีนี้แจ่มมากโอ้โหจ้าบมากครับจ้าบมาก เอาตามผมเหรอ ไม่เอาไม่ให้ตาม ผมตามเขาดีกว่าเนี่ยครับหางโอ้โหสวยมากลายกราฟิก ก็อัตราส่วนของหน้าจอนะครับก็เป็นแบบ 16:9 เนาะก็ ถ้าพูดถึงในฝั่งของ Android หรือว่า iPhone เองนะครับจอแบบใหม่เขาก็จะเป็นจอแบบใช้พื้นที่ตรงนี้เนี่ยเต็มแล้วแต่บางคนก็ชอบแบบนี้นะ บางคนก็ชอบแบบนี้ก็คือเวลาเราจับเนี่ยมันไม่ไปติดหน้าจอดีเอ้ยฉันหยิบตรงนี้ว่าโดนตรงนี้มันก็ไม่ไปโดนหน้าจออะไรอย่างเงี้ยครับผม ผมคุมร่มเองคุมร่มเองโอเคได้ ชบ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 อุ้ยกราฟิกสวยมาก <laughs> โอ้โห มา เฮ้ยมีคนปิดนะครับผมกลัวเขาพูด แบบคำที่แบบไม่สุภาพออกมาเนาะปิดไว้ดีกว่า โอ้โหกราฟิกสวยมากครับสวยมากสวยมาก ความลื่นไหลความ smooth มีไหมสบายสบายเลยนะครับจากที่ผมได้ test มาในหลายๆรุ่นหลายๆเครื่องที่ผ่านมือผมแล้ว กราฟิกระดับนี้เป็นไงบ้างโอ้โหสวยแล้วก็ความลื่นไหลความ smooth สบายเลยครับผมความร้อนเป็นไงบ้างหลังจากที่โดดร่มมาแล้วยังไม่มานะครับยังไม่มา ความร้อนยังไม่มาก็ตัวเครื่องยังปกติดีอยู่นะครับยังไม่ได้รู้สึกว่าอุ่นมือหรือว่าร้อนนะครับแต่ว่าความร้อนเนี่ยผมว่ามีอยู่แล้วแหละเพราะว่าเนาะ iPhone เราก็รู้อยู่ครับผมว่าเขาเป็นยังไง เอ้ยไม่มีอะไรให้ใช้นี่หว่าM16 อยู่ในมือวิ่งไปกระโดดไป เข้าบ้านครุบไม่ ขอเกาะหน่อยอยากได้เกาะข้าพเจ้าอยากได้เกาะ เนี่ยครับรายละเอียดตัวละครนะสวยกราฟิก อาคารบ้านเรือนเนี่ยโอ้โห สวยมากครับใครที่แบบนะเจอเครื่องมือสองพี่แบบราคาแบบ ไม่แพงราคาเบาๆนะครับแบบเฮ้ยมีคนรู้จักเขาอยากจะเปลี่ยนมือถือใหม่ แบบขายต่ออะไรอย่างเงี้ยราคาน่ารักน่ารักเงี้ยผมว่าโอ้โห นะ เก่าใครใหม่เรานะครับผม ก็ยัง เนี่ยครับโอ้โหสบายเลยครับสบาย ช่วงถ้าเป็นเครื่องมือหนึ่งผมว่าน่าจะหายากแล้วนะถามว่ามีไหมมือหนึ่งผมว่าก็มีแหละแต่ว่า ผมว่าน่าจะเจอยากครับมือหนึ่งแต่ว่าถ้ามือสองเนี่ยผมว่า สวยๆเนี่ยหาได้เนาะสวยๆเนี่ยผมว่าหาได้ เครื่องมือสองสวยๆนะครับกราฟิกโดยรวมสวยครับ สวยตัวพื้น หุยใครยิงผมใครยิงผม โอ้โหคนนี้ยิงผมแน่เลยเมื่อกี้เนี่ยลูกกระสุนผ่าน พึบพึบพึบไป เนี่ยครับกราฟิกสวย พื้นก็ไม่ได้ลอยนะครับโอ้ยยิงมาจากตรงไหนวะ หลบหลบ นี่โอ้โหน็อก เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ อย่าให้โมโหเฮ้ยเราได้คิวทั้งสองเนี่ยแตกสองครับผม โอ้โหไม่มีอะไรให้เอาเลย ไม่นะมันไม่มีเกาะเฮ้ยผมกินยาก่อนแล้วกันเติมเลือดเติมเลือดเติมเลือด วิ่งต่อโอ้โหเนี่ยครับดู เพื่อนๆดูตรงนี้ดูรายละเอียดตรงดาบตรงนี้ครับ เนี่ยโอ้โห แบบนะกราฟิกสวยครับสวยมากสวยมาก ชมจริงๆครับชมเลยชมเลย ถ้าถามว่าราคา iPhone 7 Plus มือ 2 ตอนนี้เขาขายเท่าไหร่ ตัวนี้เนี่ยจะมีความจำ 32 128 แล้วก็ 256 นะครับ ถ้าที่เห็นนะ 32 เนี่ยน่าจะประมาณอยู่ประมาณ 6,900 เนาะ 128 เนี่ยสวยๆก็ 8,000 นิดๆครับ ประมาณนี้ หรือเปล่านะ เพื่อนๆก็ลองไปหาดูเอาแล้วกันนะครับ โอ้โห เสียงโหยหวนมาก เสียงหวอ โคตรน่ากลัว โคตรหลอนนะครับ ได้เห็นแล้ว วิ่งต่อครับผม วิ่งไปพี่ตูน ไปหาเพื่อนดีกว่า เนี่ย เฮ้ย จากไหนวะ มาสิ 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 วัดกันสิ วัดกันสิ มันเป็นไงล่ะ มองแทบไม่เห็น เนี่ยแหละ ถ้าผมเล่นเกม Free Fire หรือว่า PUBG เองนะครับ ผมชอบแบบมองไม่เห็นคน ไม่รู้อยู่ตรงไหนบ้าง กว่าจะเห็นเราก็โดนเขาไปแล้ว ดีนะ เมื่อกี้ผมว่าน่าจะบอทแหละ ถ้าไม่ใช่บอทผมคงน็อกไปแล้ว ถ้าถามตัวผมแล้ว ถ้าเราซื้อตอนนี้เนี่ย เขาจะใช้ต่อได้อีกสักกี่ปี ผมว่าปีหนึ่ง2ปีเนี่ยก็ยังได้นะครับ ยังได้เนาะ ยังได้นะครับ ถ้าคนแบบไม่ได้คิดอะไรมาก เฮ้ย ฉันต้องใช้รุ่นใหม่อยู่ตลอดเวลาอย่างเงี้ย ก็ยังได้ครับ ยกเว้นคุณจะเบื่อเองเงี้ย เพราะว่าจากที่ได้ลองตรงนี้เนี่ย โอ้โห ความแรงครับ มีหายห่วงเลย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเล่นเกม ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานทั่วไปเนี่ย เหลือเฟือเลยครับ เหลือเฟือเลย จอสวยแต่ว่าตรงนี้จะตินิดนึงเนาะในเรื่องของตัวการใช้งานตัวแบตเตอรี่นะครับ อาจจะไม่ได้แบบเฮ้ยอึดเหมือนกับสมาร์ทโฟนที่มีวางจำหน่ายณปัจจุบันนะครับ เราก็ต้องปรับตัวแล้วกันเนาะปรับตัวทำใจยอมรับนะครับ ก็พกสายชาร์จ ซื้อ power bank อย่างเงี้ยทุกวันนี้ยังพก power bank กันไหมครับ ผมเป็นคนหนึ่งนะ ถ้าเดินทางไกลๆอย่างเงี้ยถ้าเราไปเที่ยวเนี้ยผมก็พกนะ แต่ถ้าแบบเดินทางที่แบบว่า วันหนึ่งเงี้ยไปทำงานเนี้ยผมก็ไม่พก ไม่เหมือนเมื่อก่อนที่แบบโอ้โหแบตเตอรี่มันหมดเร็วมาก เหลือ 20% แล้วแบตเรา เมื่อก่อนที่แบบเฮ้ยแบตเตอรี่มันหมดเร็วมากเงี้ยครับผม ผมว่าก็น่าจะพอรู้เรื่อง รู้อาการแล้วเนาะ ว่า feeling ในการเล่นเป็นยังไงนะครับสำหรับตัว iPhone 7 Plus เล่นเกม Free Fire ในณปี 2021 นะครับ โดยรวมแล้วกราฟิกสวยครับ ไม่มีอะไรติเลยตรงนี้เนี่ย ความร้อนก็โอเคครับ ถือว่าจัดการได้ดีกว่าเล่น PUBG กับ ROV ก็โอเคครับผมคลิปนี้ก็ขออนุญาตตัดจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกัน ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่หาข้อมูลอยู่แล้วกันเนาะ คลิปนี้ลาไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ